ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งมีความสุขยากมากขึ้นเท่านั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่จะพาคุณพบกับเรื่องเล่าดีๆมีสาระและก็ให้แง่คิดที่สำคัญนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นาน สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกๆคนครับมีความต้องการนั่นก็คือเรื่องของความสุขนั่นเอง แต่ว่าครับอย่างที่เราจั่วหัวไปแล้วนะครับว่า เรื่องราวเรื่องราวนี้ครับไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามีคำกล่าวคำหนึ่งนะครับที่พูดเอาไว้ว่า ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ เรายิ่งมีความสุขยากมากขึ้นเท่านั้น อาจจะงงใช่ไหมครับว่าทำไมคำพูดนี้มันถึงดูย้อนแย้งสักขนาดนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้กันแล้วกันครับ มีเด็กน้อยคนหนึ่งครับบ้านเนี่ยอยู่ในชนบทซึ่งห่างไกลครับทุกๆวันเนี่ยเธอก็จะมายืนรอลุงขายไอศครีมที่ปั่นจักรยานเนี่ยมาขายไอศครีม ซึ่งไอศครีมที่มาขายนะครับผมก็เป็นไอศครีมแบบไอศครีมตัด บ้านๆเลยไม่มียี่ห้ออะไรทั้งสิ้น แต่เด็กน้อยคนนี้ก็ยังชอบและมีความรู้สึกดีนะครับมีความสุขทุกครั้งที่ได้กินไอศครีมนั้น อยู่มาวันหนึ่งครับเธอต้องย้ายไปอยู่กับญาติแถบชานเมือง ด้วยความที่อยู่บ้านใกล้ในเมืองมากขึ้นครับ ก็ทำให้ไม่มีรถเข็นไอศครีมปั่นมาขายแบบเดิมๆและ แต่คราวนี้ก็ยังโชคดีของเธอครับที่มีร้านขายของชำร้านขายของชำก็ยังมีตู้ไอศครีมครับสมมติว่ายี่ห้อสีแดง ขายอยู่ทำให้เธอได้กินไอศครีมอยู่เป็นประจำและในวันที่เธอได้กินไอศครีมนั้นเองครับมันก็ทำให้เธอรู้ว่าครับมีไอศครีมที่รสชาติอร่อยกว่าที่เคยกินอยู่ทำให้เธอมีความสุขมากกว่าเดิมนั่นเองจนเมื่อเธอเติบโตขึ้นครับเธอก็ต้องย้ายถิ่นฐานอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ครับเธอเข้ามาอยู่ในเมืองกรุงเทพมหานครนะครับเป็นเมืองศรีวิไล ซึ่งเธอก็ยังเป็นคนที่ชอบกินไอศครีมอยู่เหมือนเดิมนั่นเองแต่คราวนี้ครับเธอได้ลองกินไอศครีมร้านดังสมมติว่าเป็นสีแดงดำในห้างสรรพสินค้า นั่นครับทำให้เธอได้รู้อีกครั้งว่ามีไอศครีมที่รสชาติอร่อยกว่าที่เคยกินมาอยู่อีกแล้ว และเธอก็ยังคงกินไอศครีมร้านดังๆแบรนด์นำเข้าจากต่างประเทศ และเธอก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองกินไอศครีมร้านดังนะครับที่เป็นแบรนด์นำเข้าจากต่างประเทศร้านอื่นๆนั่นก็ยิ่งทำให้เธอรู้ว่าไอศครีมที่มีรสชาติอร่อยนั้นยังมีอยู่อีกมากมายนั่นเอง เมื่อครั้งครับเธอได้มีโอกาส กลับไปเยี่ยมที่บ้านนะครับในสถานที่เดิมอีกครั้งในที่ที่เธอคุ้นเคยในที่ที่เธอเติบโตมา ทุกสิ่งทุกอย่างครับยังแทบเหมือนเดิมครับลุงขายไอศกรีมรถปั่นคนนั้นครับยังคงมาขายไอศกรีมให้กับเธอ แต่วันที่เธอได้กินไอศกรีมรถปั่นของลุงครับ มันมีความรู้สึกว่า ความอร่อยของไอศครีมที่ได้กินนั้น มันได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอศครีมแท่งเดียวกันที่เคยกินอย่างอร่อยในตอนเด็ก กลับเป็นแท่งเดียวกันในวันนี้ครับที่กินแล้วไม่รู้สึกอร่อยเลย นี่แหละครับผมคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน คนเราเวลายิ่งเติบโตขึ้นเรียนรู้มากขึ้นพบเจอสิ่งต่างๆในโลกนี้มากขึ้นเท่าไหร่ เรากลับยิ่งหาความสุขจากเรื่องเดิมๆได้น้อยลงเท่านั้น แต่เด็กน้อยคนนี้ก็ยังมีความโชคดีนะครับที่ได้กินไอศครีมตัดจากลุงปั่นเป็นอันดับแรก และทานไอศครีมนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยเป็นอันดับสุดท้าย ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเด็กคนนี้ได้กินไอศครีมต่างประเทศเป็นอันดับแรกล่ะ ความสุขของการกินไอศครีมยี่ห้ออื่น มันจะยังเหมือนเดิมอยู่อีกไหมนี่แหละครับจึงเป็นที่มาของคำพูดที่ว่ายิ่งรู้มากเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขยากมากขึ้นเท่านั้น ตัวผมเองครับก็มีความรู้สึก แบบคำพูดประโยคนี้เลย ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินชาบูอยู่นะครับชาบูน้ำดำเนี่ยเป็นชาบูรสชาติโปรดเลยปรากฏว่า ตอนแรกครับเราเคยได้กินร้านที่ราคาไม่แพงนะครับราคาเป็นบุฟเฟ่ราคาหัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเราก็รู้สึกว่าเออมันอร่อยแล้วนะ แต่พอวันนึงครับเราได้ไปกินร้านที่มัน รสชาติ ไปกินร้านบุฟเฟ่ที่มันราคาหกร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยปรากฏว่าทำให้เรารู้ว่ารสชาติน้ำของชาบูเนี่ยมันช่างแตกต่างกับรสชาติของร้านที่เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอย่างสิ้นเชิง นั่นก็ทำให้ความรู้สึกที่ว่าครับเวลาเรากลับมากินชาบูที่เป็นร้านของหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท มันก็ให้ความติดที่ความรู้สึกว่า มันไม่อร่อยเท่าร้านที่ราคาแพงกว่า และมันก็ทำให้ความสุขในการกินของเราเนี่ย มันเหมือนลดน้อยลงไปนั่นเองทั้งๆที่ เหมือนเด็กคนนั้นแหละครับผม ร้านก็ร้านเดิม ที่ก็ที่เดิมแตกต่างแค่ว่าเราไป พบเจอประสบการณ์ที่มันดีมากกว่าเดิมแล้วเองและสมองเราก็จดจำในสิ่งที่มันดีมากกว่าเดิมนั้น และทำให้ ความสุขที่เราได้รับในตรงหน้าเนี่ยมันน้อยลงกว่าเดิมนั่นเอง ผมว่าคงมีอีกหลายคนนะครับหลายๆเรื่องราวในชีวิตครับที่พวกเราเนี่ยรู้แล้วเจ็บปวดกว่าไม่รู้และรู้แล้วทุกข์มากกว่าไม่รู้ ครับผมเรื่องราวนี้ครับผมคิดว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติครับที่สรรสร้างให้มนุษย์เราเนี่ย เป็นแบบนี้เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมักจะจดจำอะไรที่มันดีกว่าเดิมเสมอมันก็เลยทำให้บางครั้งบางคราวนะครับหลายครั้งหลายคราวเลยทีเดียว ที่ละเลยความสุขเล็กๆน้อยๆที่เคย มีมานะครับแล้วก็ลืมเลือนสิ่งนั้นไปบางทีครับการกลับมากินไอศครีมแท่งเดิมนะครับมันอาจจะไม่ให้ความอร่อยเท่าเดิมครับแต่ผมว่าความสุขที่ได้รับเนี่ยมันน่าจะเท่าเดิมได้นะครับ ก็ ขอฝากเรื่องนี้ครับให้เป็นข้อคิดดีๆสำหรับทุกๆคนนะครับ ก็ถ้าใครชอบเรื่องราวดีครับ ก็อยากให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับเรื่องราวอย่างนี้ในทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับตอนนี้ครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ